สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่สายบุญ Family นะครับผม เดี๋ยววันนี้ เราพามาเที่ยวนะครับ พามาเยี่ยมนะครับพามาเยี่ยม เอายาย เอาหลานมานำบ่นะ โอ้ย โอ้ยสวัสดีครับพี่เพชร โอ้โห นะครับ บ้านสวยบรรยากาศ ตีนเขานะครับ โอ้โหนี่วิวนี้สุดยอดอลังการ วิวนี้ ระดับอภิมหาเลยนะฮะ โอ้โห อภิมหาเลย วิวดีมากครับที่นี่
อันนี้ที่สายบุญมาเยี่ยมครับ
ครับผมอุ้ย เอาพี่เพชรไปทำผมมาเลยเนี่ยไอ้ยะ
ไอ้ย่ามัดมัดไว้
<laughs> โอ้มาจุกนะ
มัดจุกไว้
อ๋อสบายเลยที่นี่ ตามรอยพ่อเศรษฐกิจพอเพียง บ้านไร่ภูหลวงครับผม เจ้าเจ้ามีอะไรเด็ดๆข้างใน เดี๋ยวค่อยตามเข้าไปเบิ่ง อืม ครับ นี่ก็มาดูความคืบหน้านะครับ ล่าสุด กับวิวที่สวยมากนะครับผม อย่าขี่รถลงมานะครับ เดี๋ยวติดลมนะครับ <laughs> อืมจะสั่นๆหน่อยนะครับผม เพราะระบบกันสั่นสะเทือนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะฮะระบบกันสั่นนี้ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะฮะ โอ้นี่กว้างขวางนะครับ โอ้ย เดี๋ยวมาดู ป๊าโต ไม่พอเลยนะเนี่ยพี่นัท ของไม่พอบ้านไม่พอของเลยนะเนี่ย อืม อืมโอ้กระทำไม้ไผ่ มาอยู่ พี่นัทพี่นัท ทำหมูกระทะ ทำร้านหมูกระทะ อืมนี่นะครับบรรยากาศนะครับแอดไม่ได้มานานแล้วนะครับ อืมแอดวันนี้จะไปหาซื้อไซอยู่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ยกเสาเอกนะครับ
ยกตรงไหนอีกอ่ะ
อ๋อ อ่ะหน้าบ้านหน้าบ้าน
อ๋อ
อ่าต้องยกเป็นสวัสดีครับผมยกไปเป็น
เจ้ามีบ้านให้ค่อยอยู่บ่
พิธีการ ฮะ
เจ้ามีบ้านให้ค่อยอยู่บ่
ก็นี่ไงอยู่แล้วไง มีบ้านอยู่แล้วหลังพอแล้วนะใหญ่แล้ว
บ่ เขาไม่ร้าน
ฮะ
เขาจะเปิดร้านกาแฟค่ะ
เอาใครจะเปิดร้านกาแฟใครอีก ไอ้ยะ อ๋อ นี่นะฮะก็คือ บ้านแม่ผู้ใหญ่นะครับผมกลายเป็นบ้านเล็กไปเลยนะครับ ดูบรรยากาศนะครับผม โอ้ย แม่เบ้นก็มาสวัสดีจ้าแม่เบ้น ไอ้ยะ อ่าไม่ได้ไม่ได้ตามลุงไปเลยนะครับก็เลยมาแอวแถวนี้
ใช่แล้วค่ะมาแอลแถวนี้
เอาแล้วสาวปานไปทำอะไรน่ะ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
สาวปานไปทำอะไร
ไปไม่ไปไม่ไหวแล้ว
ไปเห็นอย่างเกาะ รถจม
รถใครจม
รถหยัง
ต้นไม้เขาจะเอามาปลูก
อ๋อ รถจม
รถต้นไม้ รถต้นไม้เขามาส่งรถต้นไม้
แล้วทำไมจมอยู่ข้างใน
อะไรวะ
เอาเกิดอะไรขึ้น เอา เพิ่งจะมาก็เพิ่งรู้เนี่ยเขาบอกว่ารถจมรถจม แต่มาจมอยู่ข้างใน โอ้นี่คือบรรยากาศบรรยากาศดีมากนะครับผม โอ้ทีนี้เป็น open air แล้วนะครับ คือนอนนี้ก็ไม่ต้องกลัวแบบฝนตกนะครับผม
ใช่แล้ว
โอ้ยน่าน่ารักมากเลยอ่ะไม่ต้องกลัวฝนตกแล้วก็ ไม่ต้องกลัว บรรยากาศจะไม่ปลอดโปร่งโอ้มีจะมีอ่างน้ำจากุชี่ด้วย
เอออ่างกุชชี่
โอ้อ่างกุชี่ด้วยนี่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 อ่ะพี่เพชรลงบ่อยใช่ไหมเนี่ยพี่เพชร อ่างนี้พี่เพชรลงบ่อยใช่ไหม <laughs> น้ำดีมากนะครับผม น้ำใสมากนะครับใส ใสเห็นเป็นตัวปลาอ๋อน้ำฝนอ๋อใสเห็นเป็นตัวปลาเลยครับ อืม
ลองจากน้ำฝนนี่เนาะ
นี่นะฮะ อ๋อตรงนี้ก็ทำกำลังจะทำห้องน้ำ โอ้ยที่นอนก็จะเป็นลายเป็ดเนาะคากหลาย นะฮะ ที่นอนที่เพชรนะฮะอ๋อตรงนี้เขาจะทำห้องน้ำ อ๋อนี่นาข้าว โอ้ถ้าถ้าถ้าตรงนี้ ถ้าเขาเขา ถ้าเขาจะทำร้านกาแฟนะก็ทำสะพานเดินได้วิวเลยนะฮะตรงนี้นะ ที่เหมาะมากนะครับเป็นสะพาน วิวแล้วก็มีบันไดบันไดตั้งขึ้นไปให้ ถ่ายรูปยอดเขาได้อะไรประมาณนี้นะครับ บรรยากาศสวยมาก โอ้ยหน่อมงหน่อไม้ก็เพียบนะครับผมหน่อปักใหญ่หน่อแขนนะฮะอันนี้ไม่ใช่แขนแล้วครับขาผมเลยนะครับผมเนี่ยขาผมเลยนะฮะ อย่าร้องสิลูกอย่าร้องสิเดี๋ยวติดเหลือง
ทำไมแอดสายบุญถึงออกมาที่นี่ได้อะ
จ๊ะ อ๋อวันนี้ว่างว่างๆแวะมาเยี่ยม แวะมาเยี่ยมทุกผู้ทุกคน อืม เห็นไหม กลายเป็นรถเยอะไปเลยอ้าวรถใครมาอีก สีดำ ลุงมนปะ
ใช่
ใช่ลุงมนโอ้สายเฮงลุงมนก็มา อ่าลุงมนมาขายหวยนะครับผม โอ้บรรยากาศร่มรื่นมากเลย
ขายลอตเตอรี่
เออ เอาขายลอตเตอรี่นะไม่ใช่ขายหวยโอ้ยมีรูปภาพ มีรูปภาพวันนั้นด้วยนี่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 รูปภาพนี้สวยมากนะ แอดก็ถ่ายได้นะครับรูปนี้ถ่ายติดนะครับผม
รอ รอแม่ใหญ่ แม่ใหญ่เข้าไปข้างในใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน อย่าร้องจ้ะเดี๋ยวติดเหลืองคลิปติดเหลืองนั่นน่ะ ปล่อยให้เขาเล่นเลย ช่วงนี้เขานี่ตัวตัวเร็วจริงเนาะไอ้ตัวเนี้ยเพิ่งตอนนั้นเพิ่งตัวเล็กเอง เออ
เห็นอีกที
ไม่ได้มาแป๊บเดียวเองตัวเบลเลอร์แล้วอ่ะ
ตัวใหญ่ ใช่
เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วอ่ะ ร้านกว้างกว้างขวางมาก ใหญ่โตมโหฬารมาก
มันออกไม่ได้หรอดินมันออก
อืม เดี๋ยวที่มันร่อนหล่มหล่มแล้วออกไม่ได้หรอกมีแต่อย่างเดียวก็คือรถไถมันดึง
ใช่ดิน
รถไถลากอย่างเดียว
ใช่
คนไปดันมันไม่ได้ ฮึ ปืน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 รถติดลมนะครับด้านในนะ นี่ก็ดูบรรยากาศนะครับแอดไม่ได้มาหลายวันแล้วนะ นี่ก็อ่าวันนี้ก็เขาเท เตาหม้อเสร็จแล้วนะครับผมเขาเทฐาน พื้นบ้านเสร็จแล้วก็เลยออกมานะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาขอสักสองสามคลิปนะครับผมแล้วก็จะไปเขาวงต่อนะครับวันนี้
ไปทำอะไร
ไปส่งพัสดุครับส่งเคอรี่
จ้าดูโฆษณาก่อน
ค่อยไปส่งเขาวงเพราะมันใกล้กว่าในเมือง
ที่วีโวจ้า
<laughs> ในเมืองมันไกล
อ้าวทำทำไมไม่ใช้บริการ เจ แอน ที อ่ะ
จี เอ็น ที เหรอ จี เอ็น ที มันช้า
เนอะ
จี เอ็น ที มันไม่ไม่รวดเร็วดั่งใจ
ขอบคุณพี่ทองใบครับ
แต่บางทีวันไหนถ้าเข้าไปนั้นก็ใช้ จี เอ็น ที แล้วแต่
อืม
ถ้าแบบว่าเราเอ่อมีเวลาหน่อยแต่ว่าเคสนี้เขาติดเชื้อแล้วไง
อืม อืม
ก็เลยรีบส่งรีบส่งให้เขาเอาเคอรี่จะเร็วไปไม่เกินสองสองวันสามวัน
อืม
โอ้ยอย่างเงี้ยโล่งนอนสบาย
นอนสบายอากาศดีดีครับ
เอ อ บอกว่าอย่างนี้แหละเอามีไฟด้วยเหรอ
นี่ไฟโซลาร์เซลล์ครับ
ไอ้ยะ
ก็มีไฟโซลาร์เซลล์
ฮะโซลาร์เซลล์บ่อ๋อ เฮ้ยบ้านนี้มีโซลาร์เซลล์ด้วย ว้าวว้าวว้าวอินเวอร์เตอร์นี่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  นะครับผม สามพันวะสามพันโวลต์อือหือ ผมใช้ไฟได้เยอะนะเนี่ย แล้วเก็บแบตเตอรี่หรือเก็บอะไรครับเนี่ย เอาแบตเตอรี่ลูกเดียวไอ้ยะ
แบตเตอรี่หนึ่งลูก
เฮ้ยใช้ได้ทั้งคืนไหมเนี่ย สุดยอดเลยอ่ะแบตเตอรี่หนึ่งลูก แบตเตอรี่แค่ร้อย เท่าไหร่ร้อยกว่าแอมป์เองร้อยแอมป์นะฮะอือหือ นะครับก็นี่คือบรรยากาศ บ้านพี่เพชรล่าสุดนะครับผม มีรถติดหล่มด้วย ไม่รู้ต้องโทรโทรตามรถไถแล้วล่ะ ถ้าคนไปเดินดันขึ้นไม่ได้นะ นี่ฮะบรรยากาศที่นี่สวยมากครับแอดยังแบบเออ มาดูแล้วยัง เนี่ยบรรยากาศ ต่างจังหวัดแล้วก็ทิวเขาสีเขียวนะฮะ ตอนนี้คือหน้านี่คือหน้าฝนนะครับบรรยากาศเลยสีเขียวแต่หน้าแล้งออกจะแดงหน่อยใบไม้ก็ไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นวิวที่สวยนะครับเพราะภูเขาแถวนี้เขาจะมีน้ำตามธรรมชาตินะฮะเป็นเป็นน้ำ น้ำน้ำซับอ่ะนะฮะมันจะมีน้ำตามยอดเขานะครับผม ก็เขาต่อสายลงมาทำเกษตรกันได้นะครับแถวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมแล้วก็ฝาก ดูคลิปย้อนหลังด้วยนะครับผมวันนี้เริ่มออกมาแล้วนะครับผม มีเวลานิดหน่อยแล้วนะฮะสวัสดีครับ